ก็สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายไป หลายอาทิตย์ เอามาอัปเดตไอ้ต้นนี้ ต้นที่ผมตัดยอดเนี่ย ตอนนี้สูงมากแล้ว เห็นปะ มันต้นนี้มันแปลกนะ ก้านมันจะใหญ่ ก้านใหญ่ ก้านยาว น้ำหนักดีนะ ข้างหลังจอกแดงๆนะ นี่นะ ข้างใบมันก็จะคล้ายใบโพเหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยดูดิ ก็แปลกดีอะ เนี่ย ต้นเนี้ย ดูยอดมันออกยอดแล้ว แดงนะ มันจะมีแดงผสมด้วยนะ เนี่ยข้างหลังเนี่ย ดู ใช้ได้นะเมานะพี่ผมกินแล้ว เมาดี ช่วงนี้แมลงมันลงเยอะ เนี่ย ดูยอดมัน ประมาณ3 อาทิตย์แล้วนะ ที่ผมตัดไปนะ มารีวิวให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อย ไม่ได้เข้ามาอัปเดตเลย ช่วงนี้ งานเยอะ ช่วงนี้ fever นะ กระท่อมซื้อขายกันโห โกงกันกระจุยเลย ไอ้ดีๆก็มีเยอะนะ ไม่ได้ว่า แต่ว่าโหโกงกัน อุตลุดเลย สงสารอะสงสารคนที่เขาซื้อ แล้วเขาไม่เจอคนที่แบบจริงใจอะ เนี่ย อย่าไปโกงเขาเลยเพื่อนเอ้ย บาปกรรมที่ผาย นะ ดูอะโตไว ผมก็ไม่มีอะไรปุ๋ยก็นี่ มูลวัวเลย นะ เต็มเลยมูลวัว ขี้วัวนะ มันชอบนะ ขี้วัว น้ำ โอ้โห ดูพริกเนี่ย ขนาดพริกยังงามเลย โอ้ย นี่ ตัวไป เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะ มันบางครั้งมันจะออกเป็นหางกั้งด้วย ก็เลยไม่รู้ว่ามันตกลงมันเป็นพวกไหนกันแน่
ทำไม่เก่ง
มา ตัวเนี่ย ก็ออกแหลมๆมาแต่ว่าไม่เยอะ แต่ใบโอ้โหดูก้านเลย โอ้ กี่เซนเนี่ย เพื่อทำเป็นธุรกิจเป็น ขายใบนะผมว่า น้ำหนักดีมากเลย น้ำหนักมันดีมากเลย แต่มันยังไม่ก้านนะ มันยังไม่กล้า มัน ให้มันอายุได้อีกหน่อย ไม่กล้าตอนเลย ต้นนี้เก็บไว้ก่อน ดู ต้นใหญ่แล้ว เลี้ยงต้นอยู่ เลี้ยงต้นอยู่ โอเคนะเพื่อนนะ แค่นี้ก่อนนะ ครับ สวัสดีครับ